สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูเนื้อจะพาเด็กๆไปทำใบงานใบที่2นั่นก็คือใบนี้ค่ะ เด็กๆหยิบขึ้นมาเลยที่มีหน้าตาแบบนี้นะ คุณครูเนื้อจะให้เด็กโยงเส้นส่วนต่างๆของต้นไม้ให้ถูกต้อง วันนี้เนี่ยคุณครูป่านสอนส่วนต่างๆของต้นไม้ไปแล้วใช่ไหมเขามีอะไรบ้างนะ อันแรกเลยเด็กๆเห็นรูปนี้ไหมคะ นี่ก็คือ อะไรเอ่ย ใช่แล้วนั่นก็คือใบไม้นั่นเองและอันนี้ล่ะคะ เป็นรากของเขา อันนี้ก็คือเป็นผลนะคะ เป็นตัวแทนผลเนี่ยคือแอปเปิ้ล และอันนี้นั่นก็คือลำต้นนะคะที่มีกิ่งก้านต่างๆ เห็นไหมคะ ทีนี้เนี่ยคุณครูเนยอยากจะให้เด็กๆโยงเส้นเหมือนเดิมเลย อันนี้คล้ายๆที่เด็กๆเคยทำแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆพอจะทำกันได้เนาะ นั่นก็คือดูภาพทางด้านขวามือ ว่า เป็นอะไรแล้วก็โยงมาซ้ายมือ ให้ตรงกับภาพทางด้านขวามือของเด็กๆนะคะ มาดูอันแรกเลยนั่นก็คือใบไม้ โอ้เด็กๆคะเด็กๆเห็นต้นนี้ไหมคะ มีใบไม้เต็มไปหมดเลยใช่ไหม แต่เด็กๆต้องชี้ให้ถูกนะคะว่าที่เด็กๆชี้เนี่ยตรงไหนคือใบไม้ เพราะว่ามันจะมีผสมกันอยู่ใช่ไหม มันจะมีรูปร่างที่ไม่เหมือนกัน ใบไม้เนี่ยเขาก็จะมีรูปร่างเรียวๆเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ โอ้อย่างนี้ก็ง่ายเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆก็โยงเส้นจากจุดนี้นะคะ แล้วก็ชี้ตรงใบไม้เลย เรียบร้อย ต่อไปนะคะนั่นก็คือรากค่ะอันนี้ก็ง่ายใช่ไหมคะ เขาจะมีรูปร่างที่ไม่เหมือนคนอื่น รากเนี่ยมันก็จะอยู่ใต้ดิน ทีนี้เราก็ลากชี้เข้าไปเลย ปึ๊บ ต่อไปนะคือ อันนี้รูปอะไรคะเนี่ย แอปเปิลหรือเราเรียกว่าผลนะคะ ในที่นี้ ผลเด็กๆลองสังเกตในต้นไม้สิคะว่า นอกจากใบไม้แล้วเนี่ยเขามีอะไรอีก ที่มีรูปร่างไม่เหมือนใบไม้ ใช่แล้วนั่นก็คือผลแอปเปิลนั่นเอง เด็กๆต้องชี้ให้ถูกนะ เพราะว่าผลแอปเปิลมีทุกที่เลย เด็กๆอยากชี้ตรงไหนชี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะชี้ตรงนี้ละกัน ปึ๊บ โอเค ต่อไปก็คือลำต้นค่ะ อันนี้ก็ง่าย ง่ายๆอีกเหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ นั่นก็คือตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ที่เขาเรียกว่าลำต้น แล้วก็จะมีกิ่งก้านตรงนี้ เราก็ลากเขาไปเลยค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้กระดาษเลื่อน โอเค ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เด็กๆ อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ ระบายสีด้วย เขาจะได้ มีสีสันสวยงาม วันนี้คุณครูโนใช้เป็นสีไม้อีกแล้ว เพราะว่าเป็นรูปภาพอันเล็กๆเนาะ สีไม้จะได้ระบายง่ายๆ ใบไม้ของคุณครูเป็นสีเขียว เด็กๆรู้ไหมคะว่าใบไม้เนี่ยมีสีอื่นด้วยนะ ใบไม้มีสีแดง สีส้ม สีชมพู แต่ว่าเราจะไม่ค่อยได้เจอกัน ทั่วไปหรอกนะคะ มันแล้วแต่ฤดูของเขา แล้วก็แล้วแต่ บางชนิดของต้นไม้ แอปเปิลมีสีอะไรเอ่ย สีเขียวก็มีใช่ไหม สีแดงก็มี เดี๋ยวครูให้เป็นสีแดงดีกว่า โอเค ต่อไปนั่นก็คือลำต้น คุณจะให้เป็นลำต้นสีน้ำตาล มันมีลำต้นเขาจะมีใบเล็กๆด้วยเนาะ ระบายสีใบไม้ไปเลย โอ้กิ่งนี้คุณครูลืม เสร็จเรียบร้อย เมื่อเด็กๆทำได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปแล้วส่งให้คุณครูดูในไลน์ด้วยนะคะ คุณครูก็จะดูว่าเด็กๆเนี่ยโยงเส้นถูกหรือเปล่า บ๊ายบายค่ะ